ช่วงประสบการณ์หลอน
และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงประสบการณ์หลอนนะครับตอนนี้แน่นอนนะฮะอยู่กับผมโยรินนะครับแล้วก็อาจารย์แซม เดอะซิกสเซนส์ ด้วยนะฮะ เรามีแขกรับเชิญนะครับที่จะมาร่วมถ่ายทอดการ เจอผีเจอวิญญาณนะฮะแน่นอนครับนั่งอยู่ข้างๆผมแล้วสวัสดีครับ แนะนำตัวกันสักนิดนึงครับ
อ๋อชื่อแมนครับ
คุณแมนนะครับคุณแมนปกติแล้วเป็นคนเชื่อเรื่องผีไหมครับ
ครับผม ก็ไม่เชื่อครับ
ไม่เชื่อแล้วประสบการณ์ที่จะร่วมถ่ายทอดตรงนี้เนี่ยเป็นประสบการณ์ตรงไหมฮะ
ก็เจอมากับตาครับ
คือเจอมากับตัวเองเลย
อ่าใช่
เป็นยังไงครับคุณแมนช่วยเล่าให้ฟังหน่อยครับ
ก็เจอกระสือครับ
ครับ
ระหว่างขี่รถกลับบ้านเนี่ยเจอลอยอยู่กลางทุ่งนา เจออยู่ลอยอยู่กลางทุ่งนาครับ
กระสือนี่ที่เราเห็นเนี่ยรูปร่างของเขามาในลักษณะดวงไฟที่เราเคยเห็นในทีวีไหมฮะ
มาเป็นดวงไฟเพราะว่ามันอยู่ไกลมองไม่เห็นหน้า
คุณแมนมั่นใจได้ยังไงว่าคือกระสือที่ลอยเข้ามา
เพราะว่า ให้คนแถวๆนั้นอะ ขี่รถกระบะกวดตามไป แล้วมันก็ลอย
อืม
ลอยหายไปอย่างเร็วมาก
อืมคือเห็นนานแค่ไหนฮะ
ประมาณ ตอนนี้เห็นเลยอะเห็นประมาณเกือบ20 นาทีได้
ครับอาจารย์แซมครับก็
เพราะว่ายืนดูอยู่
ครับอาจารย์แซมครับกระสือนี่มีที่มาที่ไปยังไงฮะ
ถ้ากระสือเหรอเดี๋ยวแป๊บนึงนะขอดูหน่อย คล้ายๆว่า มันเป็นวิญญาณกักขังที่เรียกว่าเหมือนกับ สมมติครอบครัวเนี่ยมีกี่คนก็จะได้รับถ่ายทอดความเป็นกระสือเนี่ยอยู่ในร่างเดียวกันก็คือที่มองเห็นตรงนี้นะแบบพ่อแม่ลูกเลยก็ถ่ายทอดเป็นบรรพบุรุษ
อืม
แต่เมื่อกี้มองเห็นอ่ะมันมีหัวกะโหลกวิ่งมาหาเขาแล้วหัวกะโหลกเป็นหัวกะโหลกสีขาวก็แสดงว่าผีเนี่ยอยากให้เขาเจอแล้วมีมีดหมอแล้วก็มีสายสิญจน์ก็แสดงว่า ผีเนี่ยเขาคงรู้ว่าเมื่อเขามาทักทายกับเราแล้วไม่มีอันตราย
ครับ เป็นยังไงบ้างครับเจอส่วนใหญ่แล้วเจอนี่คือต้องบอกว่านี่คือครั้งแรกหรือว่าเจอหลายต่อหลายครั้งแล้วฮะ
เคยเจอตอนเป็นเด็กครั้งหนึ่ง
ครับ
ตอนบวชเป็นสามเณรบวชหน้าไฟให้ยาย
อืม เจอในรูปแบบยังไงฮะกลิ่นเสียงหรือว่ามาให้เห็นเลย
มาให้เห็นเลย
อืมยังไงฮะ
มาเป็นหัวเลย มีไส้มีแสง เหลืองๆแดงๆวาบวาบ ลอยมา
คือกระสือ
คือกระสือเพราะว่าตอนนั้นบวชเป็นเณรนอนอยู่บนกุฏิ พระหลังป่าช้า
ครับ
หลังเมรุ อันนี้เขาก็ให้มานั่งกรรมฐานกัน ก็มันลอยมาให้เห็นเลย
อืมแล้วเป็นไงตอนนั้นที่เจอ
ก็ เฉยๆ
ครับ
ก็เลยเรียกพระให้ออกมาดู
อืม พระบวชใหม่นี่คือบุญแรงใช่ไหมฮะอาจารย์
เขา
พระบวชใหม่เหรอ มันแล้วแต่มากกว่า
จะต้องเจอทุกรูปไหมฮะที่เกิดว่าบวช
มันแล้วแต่ ก็จริงๆแล้วเนี่ยต้องเจอทุกรูปไหมเหมือนวิญญาณผีเขาก็มาลองมากกว่ามา ลองทักทายดูว่าเราจะรู้สึกกลัวไหมเนี่ยที่มันมีหัวกะโหลกตรงนี้ก็เหมือนแบบว่าคือพูดง่ายๆเนี่ยผีก็จะรวมตัวกันมาทักทาย
ครับ นะครับต้องย้อนกลับไปถามก่อนนะครับว่าคุณแมนนี่คือทำงานอยู่ที่มูลนิธิ Miracle of Life ด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
ก็คือต้องทำหน้าที่เก็บศพอะไรแบบนี้
ใช่
นะฮะแล้วในส่วนของกระสือแล้วเนี่ยเคยเจอดวงวิญญาณแบบอื่นไหมครับ
อย่างอื่นนี่ยังไม่เคยเห็นนะครับ
แล้วเสียงและกลิ่นอะไรอย่างนี้มีมาให้สัมผัสบ่อยครั้งไหมฮะ
กินนี่ก็มีมาบ่อยครับเวลาไปเอาศพไปส่งญาติ
นะฮะ
แล้วก็เวลายกเงี้ยจากตอนแรกที่ตายใหม่ๆอ่ะมันก็เบาใช่ปะ
ครับ
แล้วพอไปส่งที่ศาลาหรือว่าเขาให้ไปไว้วัดอย่างเงี้ย พอไปถึงวัดปุ๊บ เอาละมีน้ำหนักมากขึ้น
อืม
จากศพเบาๆเนี่ยมีน้ำหนักมากขึ้น
แบบนี้เกิดจากอะไรครับอาจารย์
ก็ผีเนี่ยนะเวลาเหมือนแบบว่าคือพูดง่ายพอเขาหลุดจากร่างไปแล้วเนี่ยเหมือนเรายกเนี่ยเขาพยายามจะเข้าร่างเขา
อืม
พยายามที่จะมาทับร่างเขาแต่ว่าเหมือนเขาเหยียบอะมันเหยียบไม่ได้
เจตนาที่ดวงวิญญาณแต่ละดวงที่มาเนี่ยนะฮะอาจารย์ครับจะบ่งบอกได้ไหมครับว่ามาเพื่ออะไร
มาเพื่ออะไรเหรอ ทักทายความรู้สึก ถ้าเกิดเขาอยากให้ดวงวิญญาณมาไม่ยากหรอก เอารูปคนตายเนี่ยวางไว้บนหัวเลยหัวนอน จุดดอกไม้ธูปเทียนก็บอกขอให้เจอดีเขาจะเข้ามาไม่น่าจะเกิน3 วัน 7 วัน
ครับคุณแมนมีประสบการณ์ไหนมาร่วมถ่ายทอดกับเราอีกไหมฮะ
อ๋อมีแค่นี้ครับ
มีแค่นี้เองนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเดี๋ยวช่วงนี้นะครับขอบคุณคุณแมนด้วยนะครับ
ครับผม
ที่มาร่วมถ่ายทอดประสบการณ์หลอนกับเรานะครับคุณผู้ชมครับช่วงหน้าหลอนมากขึ้นกว่าเดิมนะฮะในช่วง เปิดวิญญาณครับสักครู่ฮะ และช่วงนี้ครับคุณผู้ชมครับกลับมาในช่วงของเปิดวิญญาณนะครับผมยังยืนอยู่ที่โรงงานโม่หินร้างแห่งหนึ่งจังหวัดกาญจนบุรีนะครับในช่วงนี้เนี่ยแน่นอนฮะว่าเราจะมาสื่อวิญญาณกัน เรายืนกับกูรูนะฮะ อาจารย์แซมซิกเซนเสียงล่ำลือนะครับคุณผู้ชมครับที่ชาวบ้านละแวกนี้ได้พูดถึงเนี่ยมีหลายต่อหลายจุดเหลือเกินครับและด้านหลังที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับนั่นคือบริเวณสระน้ำนั่นเองครับก่อนอื่นเลยต้องเรียนถามอาจารย์นะครับว่ามีความรู้สึกยังไงที่เข้ามาในบริเวณตรงนี้ฮะ
จริงๆแล้วตรงนู้นอ่ะฝั่งทางนู้นเลยนะ
ครับ
เห็นผู้หญิงแต่ผู้หญิงเนี่ยเขาก็มากับพวงมาลัยที่ร้อยที่มือถ้าพวงมาลัยที่ร้อยที่มือก็เหมือนกับแบบว่า เหมือนแบบว่า เขาต้องการความรัก ต้องการความรักก็ต้องการที่เขาเรียกว่าให้คนน่ะ ได้คิดถึงเขาหรือการจากไปของเขา
ครับ
แต่ถ้าเป็นข้างบนตรงนี้เป็นผู้ชายแต่ผู้ชายตรงนี้เขาห่มผ้าสีขาวก็แสดงว่า อาจจะมีการต้องใช้พระเนี่ยลากวิญญาณเขาออกไปถึงจะไปได้แต่ด้านหลังนี่เป็นโครงกระดูกก็แสดงว่า ดวงวิญญาณที่ตายเนี่ยมันเป็นดวงวิญญาณที่ตายแล้วก็ถูกฝังอยู่ ในนี้ แต่ที่ดูจากทั้งหมดตรงนี้นะผีมีทุกจุด
ครับ
แต่ผีที่มีทุกจุดเขาไม่ได้มารวมกันทุกจุดนะ เขาอยู่ต่างที่ ต่างที่ต่างที่ละจุด แต่เราก็ค่อยดูต่อไปว่าผีพวกนี้จะมารวมเป็นจุดเดียวกันได้หรือเปล่า
ครับอาจารย์เล่าที่ผมขนลุกเลยฮะ
ขนลุกเรื่องอะไรล่ะ
ครับ
เดี๋ยวเราจะมาดูว่าที่เขาบอกเฮี้ยนเฮี้ยนเนี่ยมันเฮี้ยนขนาดไหนมันเฮี้ยนจริงหรือเปล่าหรือว่าเขามาแกล้งทำให้คนได้รู้ว่าเขาอยู่ที่นี่
และก่อนที่เราจะเข้าไปสื่อวิญญาณนะครับอาจารย์ครับเราก็ต้องไป ขอขมากับเจ้าที่เจ้าทางก่อนครับอาจารย์ครับเชิญครับ
เข้ามาเลยนะเดี๋ยวเขาทำพิธีแล้วเข้ามาเลยกินซะเลยผีอะไรก็กินซะ
อาจารย์ครับเมื่อครู่เดินเข้ามาได้กลิ่นดอกไม้ไหม
ไปกินดอกปีบก็แสดงว่าเข้ามาก็ผีเขาคงยังอยู่ที่นี่
ครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูในออฟฟิศก่อนดีกว่าฮะอาจารย์ครับเดี๋ยวเข้าดูข้างในดีกว่าฮะ เข้ามาขนลุกเลย อาจารย์สัมผัสอะไรบ้างได้บ้างไหมในบ้าน
ก็เมื่อกี้เห็นผู้ชายเขานั่งอยู่แถวนี้นะ
แล้วตอนนี้ล่ะฮะ
ก็ คือผีเนี่ยสมมติเขาอยู่ตรงนี้เขาอยู่นี้เขาจะแวบไปได้ทั่วแต่ผีเนี่ยผู้ชายนี่น่าจะสักประมาณ30กว่าๆถึงไม่เกิน42
เป็นชุดขาวที่ทีมงานเห็นไหม
ก็ เป็นคนผิว หน้ามีแก้ม
ครับ
แต่ชุดเนี่ยยังไม่เห็นนะ
เขาอยากจะบอกอะไรกับอาจารย์ไหม
ก็เพียงให้รู้ว่าอยู่ที่นี่
ครับเดี๋ยวเราขึ้นไปชั้น2ดีกว่าฮะ
แต่ห้องนี้นะ ถ้าผีนอนก็นอนห้องนี้นะ
แต่ห้องนี้เป็นห้องที่ ผมรู้สึกตั้งแต่
ห้องนี้ก็ได้นะเพราะว่าผีจะนอนห้องนี้เพราะว่าถ้าในบรรยากาศหนึ่งของผีเนี่ยมันจะเป็นห้องที่สวยเพราะคนเนรมิตให้เป็นห้องที่มันไม่รกร้าง
ผมรู้สึกตรงนี้ที่เขามองอยู่ตรงนี้ อาจารย์ครับสรุปว่าตรงนี้เนี่ยจุดไหนที่น่าสนใจที่สุด
เอาห้องในใช่ไหม
สรุปคือในห้องนอนนะครับอาจารย์และตอนนี้นะครับเดี๋ยวผมมีแขกรับเชิญนะครับเป็นผู้มาสัมผัสวิญญาณนะครับเดี๋ยวขอเรียนเชิญเลยครับ เชิญเลยครับ
ตัวเลยสวัสดีจ้า
ครับสวัสดี
สวัสดีครับชื่ออะไรกันบ้างครับ
ผมชื่อก๊อฟครับ ผมชื่อต้าครับ
ปกติแล้วเป็นคนกลัวผีไหมครับ
ก็ไม่กลัวนะครับ
ไม่กลัวเหรอต้าอะไร
ก็ไม่กลัว
ครับอาจารย์ครับไม่กลัวครับ
ก็ลองดูไม่มีของดีอะไรใช่ไหม
ไม่มีครับ
แต่เมื่อกี้เห็นผีเนี่ยถ้าผีที่ตายเนี่ยเขาจะนอนตายในลักษณะที่แบบว่าตัวเนี่ยครึ่งเตียงก็เป็นตัวเขา เหมือนขาหล่นออกมาจากเตียง
อืม
ใครอยู่ห้องนี้
อยู่อะไร
มา
ได้ครับต้าเดี๋ยวต้าอยู่ในห้องนี้ครับ ตอนนี้นะครับเรามาอยู่ในห้องที่ ทำพิธีกรรมครับอาจารย์ครับ
ทีนี้แขกรับเชิญของเราก็ให้นั่งนิ่งๆเลยนะแล้วก็หลับตาแล้วก็บอกให้แบบว่า ตัวเราเองเนี่ยยังมีครูบาอาจารย์ทุกอย่างให้ออกไป ออกไปเลยแล้วเดี๋ยวจะได้เชิญจิตเขาเข้ามานะมาบอกนะ นะจ๊ะ จิตมาเลย เข้ามาแล้วนะเข้ามาเลย มาอีกไหน
เข้าเลย
เข้าเลยนะเข้าให้เต็มที่เลยนะ เข้าให้เต็มที่เลย ที่เข้ามาเนี่ยเผลอๆเขาไอ้นี่นะเขาตายด้วยการที่ว่าเขากินยา
ทำไม
เข้ามาเลย เข้ามาเลยนะเข้าให้เต็มที่ เข้ามาเลยนะ เข้ามาเลย อยู่มานานยัง อยู่มานานยัง ที่เราอยู่เนี่ย ข้างล่างข้างบนคือตัวเดียวกันใช่ไหมวิญญาณเดียวกันใช่ไหม ใช่ไหม
ถ้าใช่ช่วยพยักหน้าให้หน่อยฮะ
ใช่ไหม ใช่ ไม่ที่การที่ตายเนี่ยของเราเองเราไอ้นี่หรือเปล่าเรากินยาฆ่าตัวตายไหม ใช่ไหม ใช่ไหม พยักหน้าดิใช่ปะใช่ไหม
ใช่ไหมฮะ ถ้าใช่ช่วยพยักหน้าหน่อยครับ
ฮะใช่ไหม แต่เมื่อกี้จริงๆแล้วสมัยก่อนเราควรทำบุญไหม ทำไหม ทำไหมไม่ค่อยได้ทำอ๋อ
แล้วมีคนส่งผลบุญอะไรมาให้บ้างไหมฮะ
ญาติก็ไม่สนใจเลยอ๋อญาติไม่สนใจเลย ก็แสดงว่าเนี่ยถ้าเป็นผีพวกลักษณะอย่างเงี้ยนะต้องทำบุญให้เขา
ครับ
เห็นไหมเขาออกอาการมาเนี่ย หรือว่าไม่มีใครช่วยได้ ไม่มีใครช่วยได้เขาก็รู้ตัวเขาเองเพราะว่าพระต้องเก่งนะเนี่ย
แล้วถ้าเกิดว่าผมแบบหมั่นทำบุญให้เนี่ยคือจะช่วยได้ไหมฮะ
ช่วยได้แค่กินอ่ะดิ
ได้ยังพอกินได้ใช่ไหมฮะ
ได้กิน ได้กิน
เดี๋ยวผมกลับไปผมทำบุญให้นะครับพี่
ได้กิน
ครับ
นี่ถ้าสมมุติว่าเขามีคนที่เอาพระเนี่ยแล้วก็มาเลี้ยงตอนเพลตอนนี้ดีขึ้นไหมดีไหมเราก็ได้กินด้วยเนาะผีก็ได้กินกันเยอะ
ครับ
ก็ต้องเอาพระมาเลี้ยงเพลถวายเพลก็จะดีขึ้น ดีขึ้นทำเป็นระยะระยะ
วิญญาณที่นี่มีเยอะถึงประมาณถึงสัก30ตนได้ไหมฮะ
ถึงอ๋ออยู่กันเยอะ
เดี๋ยวผมทำบุญมาให้นะครับพี่
ไม่น่าเชื่อครับคุณผู้ชม ในขณะที่อาจารย์แซมทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณออกจากร่าง ร่างของแขกรับเชิญก็ล้มตัวลงอย่างแรง เดี๋ยวเราจะมาดูกันอีกครั้งหนึ่งครับว่ามันเกิดอะไร